อู้ ผ่านเลยครับท่านผู้ชม อู้สายหลักด้วย
อ๋อครับ
อุ้ยวนน้ำใส่แล้วอุ้ย อู้ปลาป่าเปล่า เฮ้ยวนว่ะวนว่ะ โอ้ยตบครับตบครับ อุ้ยวนไปแล้ว อุ้ยปล่อยลอยชม โดนโดนโดนอุ้ย สวัสดีครับสวัสดีครับนานานะครับ น้าเป้าครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
นี่ครับอีกคนหนึ่งครับป๋าอ้วนครับ
สวัสดีครับป๋าบอล
วันนี้ครับมาสามเสือครับ มาสามเสือครับผมวันนี้จะมีผลงานหรือเปล่าครับมาหาตีข้อครับอยู่ที่อ่างลำพองครับ นี่ครับดูบรรยากาศครับ
เยอะแยะเลยครับ
นี่ครับผม
เยอะเลยครับ
จะมีผลงานหรือเปล่าครับเดี๋ยวไปดูคลิปกันครับ มันๆนะครับพี่น้อง
บนใช่ไหมเพิ่มก็เพิ่ม เดี๋ยวพักเดี๋ยวลองดูออกแล้วก่อน
ฟอง
ลูกยังเล็กอยู่เลย
ใช่หรือเปล่าวะ มองไม่ทัน จิบนี่อยู่นี่
ปัง ปัง
อู้ ขาดเลยครับท่านผู้ชม อู้สายหลักด้วย
อ๋อขาด
ยังอยู่เปล่า เห็นกระดิกอยู่
อืม
บุขยับนะ
มันขาดสายช็อคขาดต่อช็อค
โอ้โห ขาดเลยครับตุ้มเดียว รู้เรื่อง อือหือ อะไรวะ
พิมพ์ใจลาย โคน้อยเหรอ
อุ้ยวนน้ำใส่แล้วอุ้ย
ลมเว้ย
อุ้ย ปัง ปลาป่าเปล่า
ปลาแน่
อือ
เอาไป
เหยียบ
ไอ้กูส่งแล้วมันกลิ้งออกมาแล้วอ่ะกูเลยจัดแม่งเลย
เหยียบผมหมดงานนี้
ยังอยู่ดี
อยู่นะ ตีไม่ได้เลย
โอ้โหดูดิ
จิบตี
เราตีไม่ได้
ตีตรงๆอ่ะ
ตรงไม่ได้สิ เออมันขยับไปนิดนึงกู โอ้เต็มเป่า
ดึบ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 มันถึงจะขอครับ มันกัดต้องขยำขยำไงครับ
ทำการขย้อนเหยื่อก่อนไง คึบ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 
ก็จะส่งปลาช่อนกับ
ก็เกินไป ถ้าเป็นกงเป็นกบก็ว่าไปอีกอย่าง
แดงไปเถอะครับขยำไปเถอะ
อยู่ตรงสาหร่าย
ไหนวะ
ตรงนี้ขึ้นเล็กมากเลย โอ้ร้อนมือไม่เอาถุงมือมาร้อนจริง
มือกัดข้าวโพด
ไป
พอเล็กหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยวนว่ะวนว่ะ
กูหลุมนึง
วนกูนี่ โอ้วนผมวนผม วนผมนี่
ผม
โอ้ จิบครับจิบครับ สองหัวเลยครับ
สองหัวตัวเดียวครับ
โอ้ยตบครับตบครับ
กูตบกูตบโอ๊ยตบผม
ตบผมดิ
ตบผมที่ผมเนี่ยเหยื่อเมื่อกี้
ตบครับตบน้าเป้าครับ
ตบมาเป้า
เอาแล
อุ้ย
้ว
อุ้ยนะดูทำไมเหยื่อเป็นอย่างนี้อะ
<laughs>
ไม่ตบ โอ้จิบจริงๆเนาะ
อุ้ยวนไปแล้วนี่ถ้าผมสับผมตกน้ำแน่นอนเหลี่ยมเนี่ย
มันไม่มาวนผมต่อวะ
โอ้โหดุจัด
ให้มันวนเดี๋ยวเอาไปข้างนอกเลย
อุ้ยปลาจิบข้างนอก
เหมือนข้อขึ้นเหรอเฮ้ย
ปลาจิบปลาจิบ นี่โคอยู่นี่นี่
พอดีเลยเนาะ
อุ้ยปล่อยลอยชม
เอาน้อยเหรอ
ดีเลยนะ นอนก่อนนอนก่อนเชื่อกู
ดับเครื่องยัง ไปนั่ง
มานี่หว่า
ยืนนู่น
ตี ตีลงลงลง อุ้ยโยกแรงเนี่ย วนน้ำใส่รอบหนึ่งนะ
ตีเลย แล้วเดี๋ยวเหยียบ
เดี๋ยวจะไม่มีเวลาใช้
ปล่อยให้มึงตีคนเดียวเลยให้มันได้ไป
เอาหัวนะก็ดีนะนี่ ไม่ตีไม่ตรงนี้กักกัก นั่งลงเถอะ
ไม่ได้แรงน้ำหนักเนาะ เรานะ เนาะ
มันจะสเระไม่ดังเลย
โดนโดนโดนวิ่ง
ดังเลย
โดนโดน โดนวิ่ง
ขาด
อะไรวะ โอ้โห ขาดอีกแล้วครับท่านผู้ชม ฟองไถเลยครับ
เฮ้ยมันวิ่งมานี่นะ
สายก็ยังใหม่ๆอยู่เลยครับ
วิ่งมานี่
โอ้โห
วิ่งมานี่
อะไรเนี่ย
สายยาวไหม
ยาวสิ
วิ่งมานี่
อุ้ย
ไอ้วุฒิไม่แน่นะ
อะไรครับ
นี่มัน
ไปอีกแล้วโอ้โหดู ไถไปทั่วนี่ผมสับเข้าแน่นอนอ่ะบอกเลยตึงมาก
สามทีครับสับสามทีครับ
ตึงมากครับผม โอ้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 เอา
เอาไง
เอา
เอาเปล่าไงเปล่า
หา
เอาเปล่า
โอ้ยฟองไปนู่นอีกแล้ว
ตีเกี่ยวได้ไหม
เกี่ยวดูตีเกี่ยวดู
มีอะไรเหยียดตีเกี่ยว
โอ้โห
ปีเกมนี่สวยครับ
โอ้ย
เรียบร้อยครับผม
ฟอง
เรียบร้อยดีครับ ตึงเลยครับผมนึกว่าติดหญ้าโธ่อู้นี่ไงจิบอีกนี่
นั่นน่ะเชือกมันน่ะเฮ้ยไม่แน่เชือก
เฮ้ยนี่ไงหญ้านี่ไงหญ้าเป่าไปดิเราช่วยกันดิ
ไอ้เป่าช่วยดิ
ทำยังไงอ่ะ
มันมีเชือก
ช่วยช่วย
เหยียบตัวเบ็ดตัวเหยียบตัวเบ็ด
ถึงยัง ไหนอยู่ไหน
นี่ไง
มันไถเอาเหยื่อออกจากปากไง
ในเชือกในเชือกในเชือก
ไม้กูไถหาลูกเชือก
นี่ หญ้ากำลังจมนี่นี่หญ้ากำลังจมนี่
ไหน
ลงตรงนี้นี่ลงตรงนี้นี่ ไหนวะ โอ้โห
สะบัดเรียบร้อย
น่าจะสะบัดได้แล้วแหละ
เฮ้ยนี่เชือก
เฮ้ยนี่เจอแล้วเจอแล้ว
โอ้โดนแล้วแม่งก็หลุดแล้ว
โอ้โห
ชิบหายเอ้ย
โอ้โห
ชิบหายเอ้ย
ไอเหยื่อคืนครับ แต่ปลาผมไม่เอา ผมเอาเหยื่อ
ตีคอย spark point เลยครับ
โอ้โหนี่ไงเชือกไม่โคตรยาวอ่ะกูสลัดออกได้มึงไงเฮ้ย
สองตัวเนาะ
โอ้โห
พูดเก่งเนาะ
มึงเอ้ยน่าจะปลาอยู่อ่ะ กูเห็นแล้วโอ้โหเชือกมันอยู่ยาวเอาเรือ
เธอมาช้าไป โอ้ได้เหยื่อคืนวะอะไรวะ นี่ครับโอ้เรียบร้อยดีครับ
โอ้โหนี่ถ้ามันโดนอะดูอ่ะ
นี่ครับ
ดูอ่ะ โอ้โห
อ่ะหาข้อตัวต่อไปครับ
กำลังครับ
อื้อหันแมวอื้อหัน
มีเกียร์ทับ
นี่ครับ หลังจากอัดปลาเมื่อกี้นะครับโอ้โหอย่างมันเลยครับ ขาดครับผม ดูครับปลาอ้วน ปลาอ้วนนั่งเศร้าครับ น้ำเป้าครับดูน้ำเป้า ไต่เป้าครับผม ปลาน้ำวุ้ขาดน้ำเป้าเศร้าครับผมปลาอ้วนเศร้าด้วยครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแบบเศร้าๆครับสวัสดีครับ